ขอบอกบุญหนุนสถิตลูกนิมิต คือเครื่องหมาย
วัดไซคู่วนาราม ริมถนนเพชรเกษมตำบลร่อนทองอำเภอบางสะพานจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ขอเชิญสาธุชนร่วมงานบุญใหญ่งานผูกพัทธสีมาปิดทองฝังลูกนิมิตระหว่างวันที่ 26 มกราคม ถึง 3 กุมภาพันธ์ 2568 ในงานร่วมบูชาดอกไม้ธูปเทียนทองร่วมปิดทองลูกนิมิตตักบาตรประจำวันเกิดตักบาตร108ร่วมทำบุญพระป่าลอยฟ้าและกิจกรรมการกุศลอื่นๆอีกมากมายร่วมช็อปร้านค้าสินค้าราคาถูกและเครื่องเล่นสวนสนุกชุดใหญ่เต็มพิกัด 21 มกราคมเวลา 13:09 น.ขอเชิญร่วมพิธีพุทธาภิเษกวัตถุมงคล 26 มกราคม 6:39 น.พิธีบวงสรวง 13:09 น.พิธีเปิดงาน 4 กุมภาพันธ์เวลา 14:09 น.ร่วมพิธีสุดยอดมหามงคลเข้มขลังพิธีตัดหวายลูกนิมิตและขอเชิญท่านผู้ใจเป็นกุศลร่วมจองเป็นเจ้าภาพตัดหวายลูกนิมิตเจ้าภาพโรงทานเจ้าภาพอุปสมบทนาคชัยเจ้าภาพอื่นๆหรือร่วมบริจาคสมทบบุญใหญ่ในครั้งนี้ได้ตามกำลังทรัพย์ตามกำลังศรัทธาของท่านในงานมีมหรสพสมโภชตลอดงาน 26 มกราคมโบซุปเปอร์วาเลนไทน์
ฮาโอฮาโอลืมหัวสิบลืมหัวสิบฮาโอฮาโอลืมหัวสิบลืมหัวสิบลืมหัว
27 มกราคมรำวงย้อนยุครุ่งนภาเมืองเพชรกองเชียร์พาปากชาโด
ปลูกจุกกระท่อมปลูกหอมกระเทียม เป็นสาวมาต้องเจียมรู้ฮักวัดกันไทย ไก่เป็ด
28 มกราคมรำวงย้อนยุคขวัญใจตาลกุงเพชรบุรีกองเชียร์พาปากชาโด
ชาติก่อนเราเคียงคู่เคียงเก็บดอกไม้ร่วมต้น
29 มกราคมวงแอลกอฮอล์
บุญบังไฟเดือนหกกลับบ้านเฮามาบุญเดือนหกจุดบังไฟก้อยฝนมันตก
30 มกราคมวงคนแม่ชุมพร
ชอบบรรยากาศแห่งการได้รำเมรัยรวมวงกับเพื่อนรู้ใจจะหาสุขใดไม่มีเปรียบปลา
31 มกราคมบุกสุภการ
สวยขยี้ใจสาวแม่ห้างนางไม้ ลูกเย็ด
1 กุมภาพันธ์วงรถไฟชุมพร
ฉันบอกให้รู้ว่าฉันเคยรักใครคนก่อนฉันบอกให้รู้ว่าฉันเคยนอนกอดกับใคร
2 กุมภาพันธ์วงไม้มอมแมม
รักเลยน้อง น้องน้องน่ารัก สวยแรงน้อง น้องท่าน้องน่า
และ 3 กุมภาพันธ์วงกางเกงเต็มวง
ซื้อไปซื้อไม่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 ซื้อไม่ไม่ไม่
ติดต่อร่วมบุญจองเป็นเจ้าภาพได้ที่พระอธิการปราโมทสิริพัทโทเจ้าอาวาสวัดไซคู่วนาราม 0981563038 ท่านผู้ใจกุศลที่อยู่แดนไกลโอนสมทบบุญได้ที่บัญชีธกส.เลขที่บัญชี 020-229-780-051 ชื่อบัญชีงานปิดทองฝังลูกนิมิตวัดไซคู่วนารามงานบุญใหญ่หนึ่งวัดจัดได้ครั้งเดียวงานผูกพัทธสีมาปิดทองฝังลูกนิมิตณวัดไซคู่วนาราม 26 มกราคมถึง 3 กุมภาพันธ์ 2568 เที่ยวสนุกและได้กุศลใหญ่
นิมิต ร่วม